มาฟังเป็นแง่คิดอีกหนึ่งคลิปเนาะ ก็คือทุกมื้อนี้เนาะ ผู้บ่าวผู้สาวนี่สิหนีเข้ากรุงเทพเบิด เหลือแต่ผู้เฒ่าเด็กน้อยเนาะ ส่วนหลายบ้านนอกบ้านนาเฮานี่สิเป็นแนวนั้นเนาะ เรียกว่า 70 หา 80% เลยแหละ อ่านออกเขียนเป็นพอแล้วลูกบางคนน่ะนะ ไปกรุงเทพกรุงไทยดีกว่านะ อยู่บ้านเฮาก็คือฮู้ บางเทื่อหาเงิน คือทุกมื้อนี้ซ้ำ เรทเงิน 50 เนาะ 50 หาปลายอีกหั้นนะ ไปหาเงินได้ 10,000 ฝากเงินมาให้พ่อแม่ใช้ทางนี้ก็สนุกสุขสบายไปหั้นนะ แต่ว่าการที่ไปหาเงินแบบนั้นเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิหาไปฮอดไสนะ เหื่อแฮงเฮาสิมีฮอดไสหั้นนะ คือเบิ่งรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยหลายๆ คนนั่นแหละที่เขาไปหั้นแหละ ว่าเขาไปมาแล้วได้หยังหั้นนะ บ่มีไผดอกที่บ่อยากอยู่บ้านตัวเองเนาะ ข้อยเคยเห็นมีกระแสดราม่าช่วงหนึ่ง ช่วงโควิดนะ คือบ่อยู่บ้านตัวเองจั่งซั้นจั่งซี้นะ ถ้าว่ามันอยู่แล้วมันมีเวียกเฮ็ดงานทำนะ รายได้รายรับที่ว่ามันพอแบบจุนเจือครอบครัวแล้วมีเก็บหั้นนะ มีสร้างเฮือนสร้างซาน คือส่วนหลายนี่ อยู่เขตบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ ส่วนหลายมีแต่ไปหาเงินอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้พ่อให้แม่ได้อยู่งามๆ หั้นนะ เรียกว่าประมาณนั้นเลยแหละ ส่วนหลายแล้วนะ เพราะจากประสบการณ์ข้อยก็ ครอบครัวข้อยก็ไปไทยเบิดนะ ไปไทยเบิดทุกคนหั้นแหละ เอื้อยน้องแต่ละคนนั่นนะ แต่ว่าก็ได้แง่คิดจากเอื้อยอ้ายเป็นตัวอย่างหั้นแหละว่า อ้ายไปได้หยังมา เอื้อยไปได้หยังมาหั้นนะ ส่วนหลายแล้วข้อยว่า 60 หรือ 70% ไปนี่ ไปส่วนหลายได้ผัวได้เมียมา แต่ว่ามีเงินมีคำก็มาอยู่ ฝากมาอยู่ แต่ว่ามาบ้านเฮาก็เคยคิดเนาะ ข้อยก็เคยไปแล้วข้อยก็คิด ถ้าไปมาแล้วบ่มีอาชีพติดโตกลับมาเนี่ย เฮามาบ้านสิเฮ็ดเวียกหยังวะนะ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเวียกหยังหั้นนะ ถ้าบ่มีอาชีพมานะ ถ้าไปแล้วบ่ได้อาชีพติดโตกลับมานะ ประมาณนั้นเนาะ คือข้อยไปก็คือคิดนั่นแหละ ดังที่ข้อยเว้าหั้นแหละ แล้วก็อยู่ไสก็ตามเนาะทุกคน เฮาอยู่ไสก็บ่มีความสุขเท่าอยู่บ้านตัวเองเนาะ อยู่บ้านตัวเองนี่อยากไปไสก็ได้ไป อยากกินหยังก็ได้กิน ถ้าว่ามีอาชีพเนาะ ถ้ามีอาชีพและมีรายได้รายรับนะ ประมาณนั้น อยู่บ้านเฮาจ้ำแจ่ว ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วก็แซ่บนะ ถ้าอยู่บ้านเฮา แต่ว่ามันกินตลอดมันก็บ่โอเคนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนนะ เบิ่งแง่คิดของรุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายเป็นตัวอย่างเนาะ เฮาไปเฮาก็สิเฮ็ดคือเอื้อยอ้ายบ่ บางคนไปก็ไปจนเฒ่าจนแก่อีหลีเนาะ จนได้ลูกหนึ่งลูกสองลูกจนใหญ่ บางคนเมื่อยบัดนี้ ส่งลูกส่งหลานไปต่อ ส่วนหลายแล้วมันสิเป็นแนวนั้น พอเฒ่าแล้วกลับมาอยู่บ้านหั้นนะ กลับมาอยู่บ้านเฮ็ดหยังบัด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าหั้นนะ จำเป็นเด้ซะ เพราะว่าเฮาไปแล้วเฮาบ่ได้อาชีพมาหั้นนะ ถ้าไปแล้วได้อาชีพติดโตกลับมาน่ะ คือเฮาไปแบบนี้เนาะ ต้นทุนเฮาแบบต่ำแบบนี้หั้นนะ แนะนำเลยไปแล้วหาเฮ็ดเวียกอาชีพช่าง หาเฮียนอาชีพช่าง ได้เงินได้คำแล้ว ถ้ามาบ้านแล้วมันพออยู่ได้ ถ้าเฮามาบ้านแล้วแบบเฮามีเวียกเฮ็ดงานทำ มันก็พอได้หั้นนะ พออยู่ได้ มีรายได้รายรับแล้วหั้นนะ ถ้าว่าไปกรุงเทพฯกรุงไทย ถ้าเฮาอยากมาบ้านแล้วอยากอยู่ได้หั้นนะ ก็คือข้อยเนี่ยไปแล้วได้อาชีพตัดผมกลับมานะ อยู่บ้านได้ ให้ข้อยไปข้อยก็ยังบ่ไปแล้วเดี๋ยวนี้